ดู ใหม่ๆเลยนะครับ แต่ไม่ยอมออกจากรูนะครับ จะแบบนี้มันจะขุดรูอยู่นี่นี่นี่ให้ดู ต้องเจอกับดักเหล็กนะครับ แบบนี้ต้องเจอกับดักเหล็กนี่นี่หนูไม่ออกนะครับ หนูไม่ออก หนูไม่ออก นี่ รอยขุดเมื่อคืน เรียบร้อย อ้าว นี่เรียบร้อย อือหือ ดูครับดูครับให้ดูครับ นี่ดีดหมดเลยโอ้โห ดู นี่ไข่นกอีลุ่ม ไข่นกอีลุ่มนะครับ มันมันไข่ไว้ตรงนี้ โอ้โห ไซส์ เล็ก บรรยากาศเช้าๆ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกับดัก หนูนะครับที่ผมใส่ไว้เมื่อคืน เมื่อคืนได้ไปตัวหนึ่งเดี๋ยวเช้านี้เราจะไปดูกันตอนนี้ก็ประมาณ หกโมงหกโมงครึ่งนะครับหกโมงครึ่ง ก็เป็นบรรยากาศที่ทุ่งนายามเช้านะครับ บรรยากาศทุ่งนายามเช้า ไปดักหนูทิ้งไว้ประมาณน่าจะประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าคันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะมีตัวไหมสำหรับเช้านี้นะครับไปไปดูกันครับ นี่บรรยากาศ ตอนเช้าๆบรรยากาศดีมากนะครับ อยู่ที่อีสานนะครับบ้านเราเองนะครับ ผมไปไปดูครับ จะให้ดูบรรยากาศทุ่งนาของเราก็ประมาณนี้ ก็ หมายแรกผมดักไว้ตรงนี้ ตรงนี้เป็นสระนะครับเป็นสระเราก็จะเดินไปเรื่อย ตรงนี้เมื่อคืนมีตัวนะครับ แต่ว่ายังไม่ออกจากรู มีตัวอยู่ตัวหนึ่งเห็นรอยขุดอยู่นะครับ ตรงที่ผมดักจะมีทุกตัวเลย มีทุกที่ แต่ว่า เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะได้ไหม เพราะว่า เมื่อคืนมันไม่ออก เมื่อคืนไม่ออก อันนี้ก็จะเป็น เราจะเดินตามทุ่งนาไปเรื่อย นี่หมายของเรา อยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงคูสระตรงนี้ ข้าวก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ ก็ยังพอได้อยู่ข้าว แต่ว่าไม่ค่อยมีน้ำ มันใส่เบ็ดยังไม่ได้นะครับ ไปไปดูกัน หมายแรกข้างสระตรงนี้ผมใส่ไว้ประมาณสิบสอง สิบสามหลังนะครับ เป็นกับดักไฮเทค ติดแล้วติดเลยนะครับกับดักตัวนี้ไปไปดูกัน เดี๋ยวครับจะพาดู ว่าจะมีตัวไหมนะครับ โอ้ยเมื่อคืนไม่ออกนะครับเมื่อคืนไม่ออกนี่หลังแรกของเรา ดูทางนะครับดูทางเป็นทางหากิน โอ้สวยมากนะครับสวยมาก นี่กับดักไฮเทค กับดักผมก็เพิ่งเห็นนะครับกับดักตัวนี้ เวลามันติดนะครับสลัก ที่เป็นท่อ พี วี ซี มันจะ หลุดแล้วก็จะดีดดีดหนูขึ้นนะครับนี่นี่ จะดีดหนูขึ้นอันนี้หลังแรกไม่ติดเดี๋ยวขออนุญาตเก็บไว้นี่ก่อนนะครับ หลังแรกไม่ติด โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะครับหาดูก่อน มองยากนิดนึง หลังแรกเงียบ อืม นี่ครับ รอยที่ว่าขุดเมื่อคืนนี่นี่หนูไม่ออกนะครับหนูไม่ออก หนูไม่ออก นี่ รอยขุดเมื่อคืน ใหม่ๆเลยนี่หลังที่สองของเรา โอ้โหสวยมาก หลังที่สองไม่ติด หลังที่สองไม่ติดนะครับ ดูครับหนูไม่วิ่งครับหนูไม่วิ่ง โอ้โห หนูไม่ออก นี่ ดูครับ สวยมาก ไม่ติด ไม่เดินเลยนะครับไม่เดินเลย นี่หลังนึง ก็ยังไม่เดิน เดี๋ยวมาแก้แค้นคืนนี้ นี่อีกหลังนึง หลังนี้ก็ไม่ชน หนูไม่ออกจาก ไม่ออกจากรู หนูไม่ออกจากรูนะครับนี่อีกหลังนึง สวยมากดูทางสวยมาก อือหือ เอา หลังนี้ชนนะครับ โอ้โหชนหลังนึง ชนออกไปทุ่งนานะครับหลังนี้ นี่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 โอ้โหบิดเลย เดี๋ยวมีแก้แค้นดูครับ นี่ขุดใหม่ๆเลย นู่นอีกที่หนึ่ง รอยขุดอือหือ เดี๋ยวคืนนี้มาแก้แค้น ตรงนี้ไม่ได้นะครับตรงนี้น่าจะไม่ได้ ไม่มีตัวไม่ได้ตัวนะครับ โอ้โหเสียดาย นี่ ดูรอยขุดใหม่ๆเลย โอ้โห เป้งๆเลยนะครับนู่นอีกหลังนึง เงียบเลยนี่ไม่ชน ก็เดี๋ยวตรงนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวไปอีกที่ใหม่นะครับ ไม่ได้เงียบ ก็หมายแรกของเรานะครับนี่ ชนอยู่หลังนึงไม่โดนอีกหมายหนึ่งของเรานี่นี่ตรงนี้ เมื่อคืนได้ตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ใส่ไว้ตรงต้นนี้อยู่สามสามคันไปไปดูกัน เมื่อคืนผมมานะผมมาเจอมาเจอไข่น่าจะเป็นไข่นกอีลุ่ม น่าจะไข่ทิ้งไว้เดี๋ยวจะให้ดูนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนี่ นี่ผมเก็บมาไว้นี่ ดู นี่ไข่นกอีลุ่ม ไข่นกอีลุ่มนะครับมันมันไข่ไว้ตรงนี้นะครับนี่ผมเจอตรงนี้ ดูครับไข่อะไรครับ น่าจะเป็นไข่นกอีลุ่มผมว่าน่าจะเป็นไข่นกอีลุ่มแน่นอนเพราะว่า ดูครับทุ่งนาแถวนี้มีแต่หญ้านะครับแล้วก็มีข้าวสูงมากมันน่าจะขึ้นมาไข่ อันนี้น่าจะไข่หล่นไว้ก็คือไข่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะโยนไว้ที่เดิมนะครับเราจะไม่เก็บไปนะครับ มัน น่าจะเป็นไข่ทิ้งไว้นี่ ไป ไปดูกันไป เมื่อคืนได้ <coughs> ได้ตรงนี้ตัวหนึ่งได้ตรงนี้ตัวหนึ่ง ตัวไม่ใหญ่มากเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับอยู่บนเถียงนา แล้วก็ได้หนูเล็ก ตัวเล็กเลยนะครับ ลูกมันตัวหนึ่ง นี่เดี๋ยว เฮ้ยนี่ไงบ่วงกับดักของเรานะครับ เดี๋ยวนี่ ลืมนะครับลืม กับดักสุดไฮเทค โอ้เนี่ยครับดูทางสวยมาก แต่ไม่วิ่งนะครับแต่ไม่วิ่งนี่กับดักไฮเทคของเรา ไม่วิ่ง หลังแรกไม่โดนนะครับไม่ชนถ้าชนก็คือติดเลย นี่หลังที่สอง อันนี้เป็นกับดักผมเอง ไม่ชนเหมือนกันไม่วิ่ง นี่หลังที่สาม อันนี้ก็ไม่วิ่งนะครับโอ้โหดูทาง ทางแบบสวยเลยนะครับดูครับเลาะกันแทไปเรื่อย นี่นี่ดูทาง สามหลังไม่โดน มีอีกที่หนึ่งก็คือตรงกอไผ่เดี๋ยวไปดูตรงกอไผ่กันนะไป เมื่อคืนผมได้ตรงนี้ไปตัวหนึ่งนะครับสำหรับไม้นี้ ตัวนี้ใส่ไว้อยู่ห้าหลังนะครับห้าหลัง นี่จะให้ดูนะครับว่ามีหนูไหมนะครับ โอ้โห ดู ใหม่ๆเลยนะครับแต่ไม่ยอมออกจากรูนะครับจะแบบนี้มันจะขุดรูอยู่นี่นี่นี่ให้ดู ต้องเจอกับดักเหล็กนะครับแบบนี้ต้องเจอกับดักเหล็กนี่ดู สวยมากดูรอยมันขึ้นไปข้างบนนะครับนี่ ขึ้นไปกิ่งไผ่ เป็นต้นไผ่หนูชอบอยู่ตามต้นไผ่นี่อีกรอยหนึ่ง นี่ อือหือ ที่เพิ่งขุด นี่เมื่อคืนโดนตรงนี้ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เมื่อคืน นี่เมื่อคืนโดนตรงนี้นะครับนี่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  นี่เลยนะเมื่อคืน รอยโดนนะครับมากินหญ้านะครับตรงนี้นี่นะครับ ไอ้มากินหอยนี่มากินหอยเชอรี่ แล้วก็ติดตรงนี้นะครับหลังนึง ไอ้หลังที่ผมมาใส่ใหม่นะครับนี่ ยังไม่โดนนะครับน่าจะมีตัวเดียวนะครับ น่าจะมีตัวเดียว นี่หลังแรกของเรา นี่หลังหนึ่งนะครับปู้ดูทาง ดูทางนะครับ วิ่งลงมาแบบนี้ไม่เหลือนะท่านวิ่งนะครับ วิ่งลงมาเข้ารูตรงนี้ อันนี้หลังที่สองครับไม่โดน ตรงนี้ใส่ไว้ห้าโดนไปหนึ่งเมื่อคืนถอนออกไปหนึ่งนะครับ นี่ ครับตรงนี้โหเงียบเงียบกิ๊บแต่ว่าทางสวยมาก รถทางในผมใส่ซ้อนเลย ถ้าวิ่งคือไม่เหลือ นี่ ตรงนี้มีอยู่สี่หลังไม่โดนนะครับโอ้โห น่าจะได้กินแห้วนะครับเช้านี้ ไปครับมีอีกสองที่ พอได้ลุ้น มีอีกสองที่พอได้ลุ้นนะครับไป แล้วก็ ตรงนี้อีกสามหลัง อีกสามหลังเมื่อกี้ก็ดูมาจากตรงนี้นะครับดูมาจากตรงนี้ดูครับ น่าจะประมาณเจ็ดโมงนะครับเจ็ดโมงแล้วแดดกำลังจะขึ้น ไม่มีเฟกนะครับได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับมาเก็บเอาบรรยากาศพามาดูกับดักของเรา ไป เมื่อคืนได้ไปตัวหนึ่งนะครับถือว่าคุ้ม เพราะว่าหนูเป็นอะไรที่ดักยากมากนะครับ โอ้โห หุย ดีดหลังนึงครับเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อน เรียบร้อยอ้าว นี่เรียบร้อยอือหือ ดูครับดูครับให้ดูครับ นี่ดีดหมดเลยโอ้โห ตรงนี้ชนนะครับนี่ชนขึ้นไปหลังนึง ดูทางเขาสวยๆเลย ขนาดทางแคบๆนี้ยังไม่โดนครับยังชนครับ นี่หลังแรกผ่านไปไม่โดน ดูครับ อ๋อมันเป็นหนูเล็กมันถึงชนครับนี่ หลังนี้ก็ชนอีก นี่ โอ้โห ชนยับเลย หลังนี้ไม่ดีด มาโดนหลังนี้ อันนี้หนูเล็ก อันนี้โดน โดนข้างบนนะครับเพราะว่าเมื่อวานเมื่อวานมันชนหลังนี้ก่อนมันชนไปฝั่งนู้นนะครับผมก็เลยดักทิ้งไว้นี่นี่ใช่ดูทางมันนะครับเดี๋ยวหลายคนสงสัย นี่ทางขึ้นไปเล็กๆนี่ ทางขึ้นไปนี่นะครับนี่ขึ้นไปเล็กๆตรงนี้ครับ รถนุ่นอ้อมไปนู่น ทางทางเล็กๆนะครับผมทีแรกผมนึกว่าไม่ใช่หนูนะครับ โดนจนได้นี่ เรียบร้อย หนูเล็ก เจอกับดักไฮเทคของเราเข้าไป โดนนะครับโดน โอ้โห ไซส์ เล็กมากเฮ้ย มีรอยโดนกัด น่าจะมีหลายตัวครับไซส์เนี้ย โดนโดนเอวด้วยนะครับโดนเอวไม่ได้โดนคอนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเลี้ยงนะผมได้ไซส์เล็กกว่านี้อีกเมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวจะไปเลี้ยง อืม สวยๆนะครับสวยๆเจอดักสุดไฮเทคของเราเข้าไป นี่ไป ไปดูอีกหมายอื่นครับ นี่อีกหมายหนึ่งของเราอยู่นู่น เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย รูก็ ดูก็รู้นะว่าเป็นหนูเล็กเพราะว่ารูเล็กมาก แล้วก็ทางวิ่งคือสวยมากนะครับทางสวยแบบนี้น่าจะเป็นหนูน้อยนี่ ดู โอ้โห ได้สองตัวนะครับเอาไปเลี้ยงไป ตรงนี้หมายสุดท้าย อยู่ข้างสระใส่ไว้ประมาณแปดหลังเป็นกับดักไฮเทคไปไปดูกันเมื่อคืนผมได้หนูเล็ก ได้หนูเล็กตัวหนึ่งตัวเล็กมากเดี๋ยววันนี้ เช้าเช้านี้เดี๋ยวไปดูว่าจะได้ตัวใหญ่ไหมนะครับ แต่ว่า รู รูใหญ่มากนะครับน่าจะเป็นหนูโทน นี่อยู่ข้างสระ อยู่ข้างสระแปดหลัง ให้ดูบรรยากาศช่วง ข้าวกำลังสวยประมาณ เจ็ดโมงครึ่งนะประมาณนี้ โอ้โหเงียบเลยนะครับเงียบเลย นี่หลังแรกของเรา เงียบ อือหือ นี่หลังที่สอง โอ้ยเฮ้ย มีรอยหนูอยู่นะครับ นี่มีรอยหนูอยู่ รอยวิ่งอยู่ โอ้โหนี่เปียกๆเลย ดูรอยขุดออกมา เดี๋ยว ต้องลุ้นหลังอื่น ว่าจะโดนไหม หลังที่สอง โอ้ยดูครับ โอ้ยดีด หลังที่สามนิ่งอยู่ นี่หลังที่สี่ ไม่วิ่งนะครับหนูไม่วิ่ง หลังที่สี่ อือหือแต่ดูรอยนะครับโอ้ย ดูครับ นี่ เงียบ สี่ นี่หลังที่ห้า หลังที่ห้าก็นิ่ง โอ้โห หก นี่หลังที่หกของเรา ก็ไม่ชน ไม่วิ่งนะครับหลังที่หก อืม เงียบกิ๊บ อืม ดูครับ โอ้โหหนู ไม่วิ่ง ดูทาง อย่างสวยนะครับแต่ไม่ออก วิ่งลงมานี่ ลงไปนู่น แล้วก็ลงไปนู่น ได้ตัวหนึ่งนะครับได้ตัวหนึ่งวันนี้ ดูบรรยากาศสวยๆสรุปได้ตัวหนึ่งครับเช้านี้หนูน้อย เมื่อคืนได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง โอ้โห มีแต่ไม่วิ่ง เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย ดูบรรยากาศเช้าๆนี่ ก็ได้ไปตัวหนึ่งนะครับได้ไปตัวหนึ่ง ไปครับกลับแล้วครับ